หลังจากจัดรูปร่างเสร็จแล้วครับก็ ทำการเจียเก็บงานเก็บมุมนะครับ
คือกันนี่ เอว
แต่ฝั่งนี้พี่พี่จำให้มันมาฝั่งนี้เยอะใช่ไหม
ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ
ไม่รู้แล้วอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
โอ้
มันไม่ได้เสมอไปเองกับเจ๊แค่เพราะฝั่งนี้มันเสมอนี่ปุ๊บ
โอเคโอเค ครับ
เองก็ไล่ไปฝั่งนี้แล้วก็ลบคมมัน
เจียเก็บงานไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะพามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ก็เจียเก็บงานขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำ มาทำร่องทำช่องสำหรับวางเหล็ก แป๊บ เหล็กแป๊บสองนิ้วครับ
เยอะเลย
ก็หลังจากเจียเก็บขอบเรียบร้อยแล้วครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการ เจียเว้า เพื่อวางแป๊บสองนิ้วครับตัวนี้ครับ เจียให้เป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือเจียไปแล้วหนึ่งด้านนะครับเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะใส่แป๊บวางแป๊บเพื่อทำท่อลำเลียงปุ๋ยนะครับ วางให้เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจียอีกข้างหนึ่งแล้วก็จะวางแล้วก็ทำการผ่าแป๊บนะครับ เพื่อใส่ เพื่อใส่ ใส่เพลานะครับ
เดี๋ยวเจียก่อน
เดี๋ยวเจียครับอีกด้านหนึ่งครับ เจียเสร็จเรียบร้อยครับเผาเสร็จเรียบร้อย ทดลองวางแป๊บดูครับได้ระดับไหม
อ๋อทำไมจะรู้ว่ามันจะได้ระดับไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
วางกลางไงเอาแป๊บวางกลางเลย
อืม
ให้แป๊บอยู่กึ่งกลางเลย เออมันมันเชื่อมได้ไหมมอง มองรอบข้างมัน ข้างด้านล่างนะข้างด้านล่างอะที่ว่าวอะ สนิทไหม
ได้
ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฮะ
ตรงเนี้ย ตรงนี้ เอาลงนิดหน่อย
ลงนิดหน่อยแล้ว ได้ระดับไหมมายืนดูห่างๆกัน ดูทาง ยืนดูตามขอบไอ้เนี่ยขอบถัง
ได้เลย
ได้ไหม เชียร์ไปทางไง หลังจากได้รูปร่างของถังแล้วนะครับทำการเว้า ให้เข้ารูปกับแป๊บสองนิ้วแล้วนะครับ ก็มาทำการ วัดระยะแป๊บ ว่าจะใช้แป๊บยาวเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมวัดไปแล้วนะครับเอาสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเซน นะครับตอนนี้ก็ เตรียมตัดแป๊บนะครับ เพื่อจะมาวางตรงถังตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็น เป็น ท่อสำหรับใส่เกลียวลำเลียงปุ๋ยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัดแป๊บครับ ขาดครับเรียบร้อย อะไรจะไปทนไหวครับทำอย่างนี้ก็ขาดสิครับ เออ
ไม่
ก็ เท่าไหร่วะสี่สิบเซน ยาวอยู่เหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันยาวก็ตัดทีหลังได้
เอาแค่นี้
อืม
ข้างๆแค่นี้ กระบอกปุ๋ยมันก็อยู่อย่างนี้กระบอกเกลียวก็อยู่อย่างนี้
อืมเดี๋ยวมันจะมีเลื่อนเข้าไปอีกเดี๋ยว
นะ
เลื่อนเลื่อนมาทางตะวันออกอีกสักนิดเดียว แค่นี้ก็พอละมั้ง เนาะ เอาปากกาขีดไว้ดิ ขีดนั่นแหละต้องค้างที่วาวๆเนี่ยเออขีดกระถอสองขางเลย เออ เออขีดตามขอบนี่ได้ เออ ขีดที่จะผ่า ฟังได้ ก็ทำการวาดแบบครับเพื่อตัด เหล็กแป๊บครับ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันอีกต่อไปนะครับ ก็ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับก็จะได้รูปร่างแบบแบบนี้ครับไหนดมมาดิ นี่นะครับก็ อ่ะ ก็เราก็จะเอาขึ้นมาไว้ เป็นท่อลำเลียงปุ๋ย สำหรับใส่เกลียวนะครับ ใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามดูครับ
สูงไปไหม อืมพอเยอะเลยวะ
เยอะ ก็ผ่าเป็นรูกว้างเกินไปนะครับเดี๋ยว ต้องทำรูให้แคบเหมือนเดิมครับทำรูให้แคบก่อนครับ
แกแก หมด
จะจากเมื่อกี้นะครับผ่ารูกว้างไปนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับถังแรกครับ ก็เดี๋ยวต้องเชื่อมกลับเข้าไปแล้วก็ผ่าให้รูเล็กลงครับ หลังจากลองไปดูแล้วเมื่อกี้นะครับรู รูสำหรับปุ๋ยลงกว้างเกินครับ เชื่อมด้านเดียวพอโดม ด้านนู้นด้านเดียวพอ
นั่นเดียวพอ
เออด้านเดียวพอ แต้มฟังนี้ได้ เออ ผ่าไหม
เอาอะไรพี่
ผ่าไม่ต้องกว้างมากนักผ่าแค่ ประมาณนิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งอะโดม นิ้วหนึ่งเนี่ยปุ๋ยก็ลงได้แล้วเดี๋ยวเกี่ยวมันก็เลี้ยงไปเองมัน จากขอบนู่นวัดขึ้นมา ครึ่งหนึ่งของอันนั้นก็ได้ครึ่งหนึ่งของเล็กที่ผ่าเมื่อกี้ ครึ่งของมัน
อ๋อนิ้วครึ่ง ถ้าขีดตรงนิ้วครึ่ง
อืม เป็นรูนิ้วครึ่งนะ
อืม
ขาพี่ไปคุยกันก่อนเลย
ก็ปุ๋ยลงไม่ได้เนี่ยทำรูอย่างใหญ่
เปิดได้ไหม
จับไข่มันออกมาอีก
มือขึ้น
อืม
ไหนรู ไหนรูลองพลิกทางรูให้พี่ดู พลิกขึ้นมาอีก เออเท่านั้นเลย มันที่ใหญ่โพดอยู่นี่แหละ คุยออกอย่างคักนั่นแหละ มันจะใหญ่โพดไหม
ไม่รู้
ไม่ใหญ่นี่อ๋อปุ๋ยขี้ไก่ก็ใส่ได้ใช่ไหม อ่ะ จัดไป ก็พาไม้ครับเดี๋ยวก็เพื่อนๆมาติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากผ่าได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็มาทำการเชื่อมติด ไว้ก่อนครับ แล้วก็มาจัดตำแหน่งให้มันได้ ระดับ ฉากระดับ น้ำนะครับ ตาม ตามที่เรา ต้องการให้เป็นเลยครับ ติดยัง
ติดแล้ว
ติดแล้ว ลองดูดูได้ระดับยังความขึ้นมา เล็งเป็นเส้นตรงยัง ยัง หินเจียผ่าตะน้อยนั่นออกครับ
นี่ใช่ไหม
อืม
เสมอด้วยกัน
ตัดขอบ ตัดขอบนะครับ ตัดขอบตกแต่งให้เรียบร้อยเลยครับ